มาทดสอบงานซ่อมกันอีกเครื่องนะครับสำหรับเครื่องนี้ยี่ห้อ Anern รุ่น Eco สามพันสองร้อย ของคุณณรงค์ครับจังหวัดนครปฐม มาด้วยอาการ ภาค charger ช็อตนะครับ ภาคชาร์จช็อตภาคอินเวอร์เตอร์ใช้ได้นะครับใช้งานมาแล้วแปดเดือน ไม่ได้ใช้งานแบบผสมไฟนะครับ ก็ใช้แผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์ห้าแผงแบตลิเธียมฟอสเฟตสองร้อยแอมป์ ระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ระบบยี่สิบสี่โวลต์ถ้าเป็นแบตเตอรี่หนึ่งร้อยแอมป์เทียบเท่ากับหนึ่งแบตเตอรี่สองร้อยแอมป์นะครับเทียบเท่ากับหนึ่งร้อยแอมป์ของระบบสี่สิบแปดโวลต์นะครับ ไม่ใช่ว่ามีเยอะนะครับถือว่ามีน้อยครับสองร้อยแอมป์นะเพราะว่าเป็นระบบยี่สิบสี่ ใช้แป๊บเดียวก็หมดนะครับ ถ้าแบตเตอรี่สี่ร้อยแอมป์เทียบเท่ากับ สองร้อยแอมป์นะครับ ในระบบสี่สิบแปดโวลต์นะครับก็คนละครึ่งนะครับหารครึ่งกันเลย เอาละเดี๋ยวมาทดสอบพร้อมๆกันครับ อันนี้เขาบอกว่าภาคอินเวอร์เตอร์ไม่เสียนะครับก็มีในฝั่ง charger เสียจริงๆนะครับ เปลี่ยน ไอ จี บี ที ในภาค เอ็ม บี ที charger เรียบร้อยนะครับมาทดสอบกันครับ ตอนนี้ใช้ไฟจาก switching นะครับแทนแผงโซลาร์เซลล์เนื่องจากว่าเป็นตอนกลางคืน แล้วก็จุดต่อสายไฟอะไรต่างๆมันเล็กนะครับผมก็เลยลดลงมาแบบนี้ครับ ลำดับแรกครับให้จ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องก่อนเลยครับ จ่ายเข้ามาแล้วนะครับ มาดูที่หน้าจอนะครับ เมื่อมีไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องแล้วนะครับเราสามารถเปิดสวิตช์ power ได้เลยนะครับ สักพักก็จะมีไฟจ่ายออกมาครับ ที่สองร้อยสามสิบโวลต์ครับตามค่าที่เราตั้งไว้ ไปดูการตั้งค่ากันครับ เขาตั้งไว้ยังไง กับแบตเตอรี่สองร้อยแอมป์ เขาตั้งเป็นโหมด เอส บี ยู ครับแบตเตอรี่สองร้อยแอมป์ตั้งที่สี่สิบแอมป์นะครับถูกต้องแล้ว เอ พี แอล use เมนูสิบสองนะครับถ้าตั้งไว้ ยี่สิบสามโวลต์นะครับ ก็ถือว่าต่ำไปครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูด้วยครับ ว่าตอนใช้งานมันเป็นยังไงนะครับมันตอบโจทย์เราไหมนะครับ เมนูสิบสามนะครับเขาตั้งไว้ที่ยี่สิบสี่ครับ ก็ถือว่าต่ำไปอีกนะครับ ตั้งไว้ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า แล้วกันนะครับ เมนู สิบสอง กับ สิบสาม นะครับ ไม่ควรใกล้กันมากนะครับ ควรห่างกันไว้ ไม่งั้นมันจะมีปัญหาตอนแบตเตอรี่มันต่ำนะครับ พอแบตเตอรี่มันต่ำ มันตัดไฟฟ้าจ่ายให้โหลดแทนแล้วนะครับ แรงดันของแบตเตอรี่มันจะเด้งขึ้นมานะครับ ตัดที่ ยี่สิบสี่ เวลาแบตมันไม่มีโหลดแรงดันมันอาจจะเพิ่มขึ้นมา มาแตะเมนูที่ สิบสาม ก็อาจจะเป็นได้นะครับ เราต้องตั้งไกลๆไว้นะครับ ยี่สิบหก เลยละกันนะครับ เราปิดเสียงไว้ครับ เมนู ยี่สิบหก ครับ ขอตั้งแรงดันชาร์จไปที่ ยี่สิบแปดจุดสอง นะครับ ในแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต แปด เซลล์ครับ ตั้งได้ที่ ยี่สิบแปดจุดห้า ครับ เมนู ยี่สิบเจ็ด โวลต์ลอยนะครับ จะตั้งไว้ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ครับ ตั้งได้นะครับเป็นค่า default โรงงาน เมนู ยี่สิบเก้า สำคัญเลยครับ ถ้าตั้งไว้ ยี่สิบ ครับ บี เอ็ม เอส อาจจะตัดได้เมื่อแบตเตอรี่ต่ำจนถึง ยี่สิบ โวลต์นะครับ ตั้งไว้ ยี่สิบสอง ละกันครับ มันช่วงแรงดันมันแคบครับในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ ถ้าใช้โหลดเยอะๆครับ แนะนำกระโดดไประบบ สี่สิบแปด โวลต์เลยนะครับ ใช้ได้กับบ้านทั้งหลัง คุ้มค่าแน่นอนครับ หนึ่งสามสิบเอ็ด ผมตั้งไว้ ยี่สิบเจ็ด ละกันนะครับ อันนี้มันใช้งานกับแบตเตอรี่ แบตแห้ง แบตเจล แบตน้ำนะครับ จริงเราไม่ตั้งก็ได้นะครับ เอาละตอนนี้ผมตั้งค่าถูกต้องแล้วนะครับ เราตั้งกระแสชาร์จไว้ที่ สี่สิบ แอมป์นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ผมใช้ switching ในการทดสอบครับ เดี๋ยวผมลดกระแสลงละกันนะครับ ถ้าเป็นแผงก็ไม่มีปัญหาครับ แบตเตอรี่ผม หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ตั้งไว้ที่ สามสิบ นะครับ อ๋อ ไม่ได้บันทึกครับ จำแล้วครับ ผมจ่ายไฟเข้าด้านแผงครับ ดูที่ลูกศรนะครับ ถ้าชี้ออกไปว่าใช้แบต ถ้าชี้ลงแบตไปว่าชาร์จครับ ครับ เริ่มชาร์จแล้วครับ ตั้งชาร์จไว้ที่ สามสิบ แอมป์ครับ ดูนะครับว่า switching จะจ่ายถึงหรือเปล่า ตรงนี้ทางนั้นก็อยู่ที่แรงดันของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แรงดันอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า ก็จะชาร์จบวกลบที่ สามสิบ ครับ ดูนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับ เป็นเรื่องปกติ ถือว่าในด้าน charger ใช้งานได้แล้วครับ ผมลองเปิดโหลดดูครับ เมื่อเปิดโหลดครับ ไฟจากแผงก็จะจ่ายให้โหลดก่อนเลยนะครับ เหลือเท่าไหร่ก็จะชาร์จลงแบต โหลดที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ โหลดที่ เก้าร้อยกว่าวัตต์ ดูนะครับ การกินกระแสแบตเตอรี่เป็นศูนย์ ผมจะปิดไฟจากแผงดูนะครับ นะครับ พอไม่มีไฟจากแผงนะครับ มันก็จะกินกระแสจากแบตเตอรี่เต็มที่เลย สี่สิบห้า แอมป์ กับโหลด เก้าร้อย วัตต์ ครับ นะครับ ลูกศรชี้ไปยังลูกบ้านนะครับ ผมจ่ายไฟเข้าด้านแผงใหม่ครับ กินกระแสก็จะลดลงนะครับ ถ้าเป็นศูนย์แปลว่าไม่ได้ใช้แบตแล้วครับ มันก็จะเหลือชาร์จ นี่ครับ ดูที่ลูกศรนะครับ ชี้ลงแบตแล้ว ก็ถือว่าปกติแล้วนะครับ ผมจ่ายไฟ เอ ซี in ดูนะครับ ว่ามันจะบายพาสหรือเปล่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่แรงดันของแบตเตอรี่นะครับ กับการตั้งค่าอะไรต่างๆด้วยครับ ไฟจากการไฟฟ้านะครับ จะยังไม่แสดงนะครับ จะเห็นว่ามันเป็นศูนย์ ครับ มันจะแสดงก็ต่อเมื่อ มันบายพาสการไฟฟ้านะครับ ผมจะทดสอบให้ดูครับ ปิดโหลดก่อนแล้วกัน ผมจะสมมุติว่า ไฟแบตมันต่ำแล้วนะครับ มันบายพาสการไฟฟ้า ได้ยินเสียงรีเลย์แล้วครับ อย่างที่บอกครับ เมื่อมันมีการบายพาสครับ มันจะแสดงแรงดันด้วยนะครับ ถ้าแบตเตอรี่ยังสูงอยู่ครับ มันจะไม่มีการใช้ไฟฟ้าเลยครับ มันจะใช้ไฟจากแบตเตอรี่ เห็นว่ามันตัดไฟจากการไฟฟ้าออกไปครับ เอาละก็ใช้งานได้นะครับ ทดสอบให้ดูเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ